ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะคะ แฟนคลับของช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อแลง สองทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา จะปรากฏตัวเลขให้ได้เฮาเห็นเนาะค่ะเนาะ ว่าไผสิถืกไผสิมีโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อแอดว่าจะสรุปตัวเลขแนวทางตอนบ่ายปรากฏว่าตอนบ่ายแอดไปงานขาวดำนะคะ ก็เลยสาจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เลยสาจักหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่า ตัวเลขแนวทาง ที่แอดจะสรุปทุกสำนัก ท่านผู้ชมสิมักสิชอบนำบ่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์นะคะ เป็นกลุ่ม วี ไอ พี มีตัวเลขแนวทาง ฮานอย หุ้นฮานอย เอ่อลาว ไทยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเด็ดเด็ดหน่อยหน่อยเน้นเน้น สายลูดสายวิ่ง เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้ามักที่จะ หารายได้ประจำวันทุกมื้อ เชิญนะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทาง อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี บ่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมค่ะบ่ธรรมดา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนสนใจกะ ทักไลน์มา ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ หนึ่ง นะคะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมค่ะไปเมืองตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขแนวทาง สิเป็นตัวใดท่านผู้ชมสิมักสิชอบนำบ่นะคะ สิมักสิชอบนำบ่นะคะ ดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกเป็นของพบเอ่อเป็นของลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ลุงหมานบอกว่าวิ่งรูดที่สามกับสี่เน้นที่สาม ตัวเลขแนวทาง สี่สามแปด สี่สามเก้า ชุดสองตัวคือสามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้า อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย เที่ยวที่แล้วลุงหมานให้หนึ่งกับสอง กอดข้อกันมา เที่ยวนี้ให้สามกับสี่ ระหว่างสามกับสี่ สามไปชนกันกับของ ปูสุ่มเงียบ แปดสามสามแปดไปชนกันกับของปูสุ่มเงียบคือกัน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมพิจารณาเลยนะคะ อ่ะต่อไป ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของปูสุ่มเงียบนะคะ ปูสุ่มเงียบให้มาแปดเม็ดเดียว ตัวเลขแนวทางชุดสามตัวให้ห้าแปดสาม แปด เอ้ยเก้าแปดห้านะคะห้าแปดสามกับเก้าแปดห้า ชุดสองโตจับให้มีแปดหนึ่งแปดสามแปดห้า แปดเจ็ดแปดเก้า แปดสอง อันนี้ของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วให้สองเม็ดเดียว ก๊อกแรกให้ให้หนึ่งก๊อกที่สองให้สอง ปรากฏว่าเลขที่ชนกันคือสองหนึ่งหนึ่งสอง เลขที่ออกก็คือสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ หลายท่านหลายคนก็ดีใจมีโฮ มีเฮนะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางตรงกันเข้ากันเทั้งของเจนางเทั้งของปูซุ่มเงียบเทั้งของลุงหมานนะคะ ก็เลยรับทรัพย์ไปเนาะค่ะเนาะ อ่ะต่อไปค่ะ สำนักต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของเจนางเนาะค่ะเนาะ เออสายด่วนแอดจะไล่สดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะจะไล่สดเดี๋ยวกลับถึงบ้านก่อนตอนนี้บ่ทันได้กลับบ้าน ตัวเลขแนวทางของเจนางนะคะสำหรับมือนี้ วิ่งรูดที่ห้ากับเจ็ดวิ่งรูดที่ห้ากับเจ็ด ตัวเลขที่เจนางจับคู่ให้มี สี่ห้าสี่เจ็ด ห้าห้าห้าเจ็ด หกห้าหกเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด สายด่วนเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดนะคะ อ่ะต่อไป ตัวเลขแนวทางของพ่อพมนะคะ พ่อพมงวดที่แล้วเข่าล่างของ ทั้งเมืองอุบลทั้งกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ เที่ยวนี้ พ่อพมจับคู่ไม่พร้อมเรียบร้อย มีสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสองเก้าสามเก้า แปดเจ็ด สี่สามสี่แปด สองแปด แปดเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะคะ ชุดวิ่นเจ็ดหนึ่ง สี่ห้าสอง ตัวระวังคือระวังเจ็ดกับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาอันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพมค่ะท่านผู้ชมค่ะมักชอบกระจัดคัดกระพานเลยบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของชุด อุ่นใจ ชุดอุ่นใจ เอาสิอุ่นใจซ้ำใดเนาะค่ะเนาะสิอุ่นใจซ้ำใด ท่านผู้ชม ถ้าจัดคือบ่พลาด ชุดนี้ ถ้าจัดคือบ่พลาดหลายหลายหลายโตจักหน่อยแต่กะ บ่ผิดหวัง ตัวที่แอด สีแดงไว้ ขีดสีแดงไว้นะคะ คือตัวเน้น คือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมคะ ตัวที่บ่ได้ขีดสีแดงไว้ บ่ได้เน้นเป็นตัวรอง แต่ก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าของมีวิหาก ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็พิจารณามึงนะคะ พิจารณามึงตัวเลขแนวทางของชุดอุ่นใจมีห้าห้า เจ็ดห้าเก้าห้า ห้าหกเจ็ดหกเก้าหก ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ด ห้าสามเจ็ดสามเก้าสาม ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เข้ามาแล้วสิบ สิบสอง สิบสามงวด ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีเข่าบน มี มีเข่าโตกลับอยู่สองงวด คืองวดห้าศูนย์ห้าเก้ากับงวดหนึ่งเจ็ด นอกหมู่นั้นเข้าตรงเบิด เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็สิกันไว้ก็ได้นะคะ กันไว้ก็ได้ กันไว้ก็ได้ อันนี้แค่สิบแปดชุด ไปกลับกับสามสิบหกชุดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพื่อมันออกตัวกลับ สิบกว่างวดนะเข้าตัวกลับแค่สองงวด นอกหมู่นั้นตรงตลอด มีเข้าบนล่างอยู่สองงวด คืองวด แปดสี่ แปดสาม สี่แปด แปดสาม แล้วก็งวด ห้าศูนย์ห้าเก้า นะคะ ห้าศูนย์ห้าเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะ ที่แอดเว้ามาคือสามารถเป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้เนาะค่ะเนาะ ชุดนี้เป็นชุดอุ่นใจที่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเฮา สองทุ่มยี่สิบเจ็ด ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้โชคดี มีชัย สองทุ่มยี่สิบเจ็ด มีเฮไปพร้อมกัน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ